Sponser by G T Game Store.
โอเค เอานะครับ สวัสดีผมกาโพผม newzkung กับเกม sixty Seconds ใน part ที่ เจ็ด นะครับ ก็กลับมาอยู่กับเกมนี้อีกเช่นเคยนะครับ ในโหมด Hard บ้างนะกันนะครับ Apocalypse Hard นะ ก็คือทาซาบอมบันเองนะครับ ผมก็เคยเล่นในส่วนของ Scavenger Hard แล้วนะครับ แต่ไม่ได้อัดไว้นะ ก็คือมันเป็นการที่เริ่มปั๊บเก็บของหาของปุ๊บเลยนะครับ <laughs> ส่วน Survivor ไม่เคยเล่น Hard จริงๆ ไม่รู้ว่ามันยากขนาดไหนนะ แค่ normal มันก็เจอดวงแย่ๆก็จะตายแล้วเนี่ย ไม่รู้ hard มันเจออีเวนต์อะไรแปลกๆหรือเปล่านะ ก็ผมคิดว่าน่าจะเจอบ่อยๆรัวๆเลยนะ ก็พยายามเก็บของมากสุดแล้วกันนะครับ อ่าเริ่มต้นก็เก็บของเลยครับผม โอ้แหลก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  โอ้แหลกมากเลยขอโทษนะครับเราจะแหลกกันนิดหน่อยขออภัยด้วย โอเคเก็บของจำเป็นมีประโยชน์ก่อนแล้วกันนะครับ ของหลากหลายหลากหลายเยอะๆเอาไว้ก่อนเลยรอบแรกโอเคเก็บลูกสาวมาด้วย มีประโยชน์มากถ้าเกิดแปลงร่างได้ครับมีโอกาสที่จะชนะผ่านไปได้ แต่แปลงร่างไม่ได้ก็ช่างมันนะครับ เอาเราที่ทำที่ทำได้แหละเต็มที่เต็มที่เต็มที่นะโอเคมามาเก็บลูกชายเก็บกล่องพยาบาลตรงนี้ แล้วเข้าแล้วเข้าแล้วเข้ามีเวลาไม่มากให้คิดนะครับ ว่าจะเอาอะไรไป นะโอเคมาทางนี้มาห้องนี้แผนที่แผนที่แผนที่โอเคมาเก็บน้ำดีกว่าเก็บน้ำอาหารบ้างน้ำอาหารไม่ได้เก็บเลย เดี๋ยวตายก่อนเดี๋ยวไม่รอดนะครับอึ๊บมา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 โอเคโอเคไปห้องต่อไป เร็วเข้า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  โอเคโอเคโอเคมาห้องนี้อึ๊บเก็บอะไรได้เก็บเก็บอาหารเก็บอาหาร อึ๊บตามมาฮอตน้ำไฟฉายอึ๊บโอเคโอเคโอเคได้อีกรอบหนึ่งได้อีกรอบอย่าขวาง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  โอเคห้องนี้มีอะไร อาหารกระป๋อง น้ำโอเคพอแล้วพอแล้วครบแล้วที่ต้องการเลี้ยวหน่อยโอเคไป อืมรอบนี้ก็ดูเก็บมาพอสมควรนะ หน้ากากกันแก๊สไม่มีใช่ปะ เก็บมาก็ได้เท่าที่ได้นะครับมันมีเวลาไม่ได้มีเวลาคิดตอนแรกเลยอะคือเริ่มปั๊บหนึ่งวิไปปึ๊บระเบิดตุ้มเกิดเป็นโกโก้ครัน นะโอเคไม่ได้เอาหนังสือมาปืนแล้วก็หน้ากากกันแก๊สเอามาโอเคกระสุนปืนอาหารรู้สึกเอามาแค่สองสามกระป๋องเองนะแต่น้ำเอามาเยอะอยู่นะครับโอเคพวกเราทุกคนมาปลอดภัยนะเต็มไปด้วยกระป๋องอาหารแล้วก็น้ำเต็มเยอะมากสต็อกเรานี้คงนี้ตอนนี้ทำได้แล้วนะตามนั้นนะครับ ก็รู้สึกว่าจะมีน้ำเท่าไหร่นะน้ำห้าอาหารกระป๋องสามนะครับใช้ได้อยู่โอเค ก็วันแรกก็ยังสบายๆก็ข้ามข้ามไปแล้วกันนะ ผมว่าเรามีปัญหาการที่ผมไม่ได้เอาหนังสือมาแล้วแมงสาบมาแน่ๆเลยวะปืนก็ไม่มีอีก <laughs> แต่สเปรย์มีนะเผื่อไว้ก่อนแล้วกันนะครับ น่าจะพอได้แหละวันแรกยังขอข้ามไปก่อนแล้วกันนะครับ น่าจะยังไม่ต้องสู้นะมันจะมีพวกอากาศบรรยากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ อะไรเนี่ยพวกเราไม่อยู่คนเดียวมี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 กระต่ายยักษ์อยู่ในซ่อนอยู่ในท่อด้วย มีโผล่หน้ามาเซฮายด้วย แล้วก็สายตามันต้องการอาหารมากๆ พวกเราปล่อยมันไปไม่ได้ ถ้าเกิดพวกเราปล่อยมันไปแล้วก็มันมันกินแน่ๆเลย กินเราด้วยแน่ๆเลย เอาขวานไปสับๆ เอาเนื้อมันมาทำเป็นซอสมะเขือเทศเลย โอเคปะ สับๆๆไปเลย <laughs> เป็นไง ตัวนั้นเป็นไงบ้าง ปลอดภัยนะครับผม โอเค รอดพ้นนะครับ แล้วคนก็เริ่มจะหิวน้ำกันใช่เปล่า อันนี้ก็อะไรเนี่ย ได้ยินเสียงบางอย่าง airdrop ใช่ไหมเนี่ย ใส่ออกไปข้างนอกแล้วอย่าพังๆนะจ๊ะ ก็แค่ airdrop นะ ไปดูซิ เจอ survivor คนอื่นหรือเปล่าใช่ปะ มันไปหาของนะครับ พังเลยนั่นไง แต่ได้น้ำกับอาหารมาเพิ่มอีกสองอย่างละสองใช่ไหมเนี่ย คุ้มไม่คุ้มไม่ก็แน่ใจนะหน้ากากกันแก๊สพังนะครับ เนื่องจากว่า <laughs> ไม่ดูโน้ตว่ามันจะตกใส่หัวประจำเลยพวกเธอเนี่ย แต่ก็ได้ของอาหารมาถือว่าก็คงพอคุ้มแหละ เนาะเนาะเนาะโอเค ได้อย่างละสองอย่างละสองนะครับ ถือว่าโอเค ตอนนี้พวกเขาก็ต้องการกินน้ำเดี๋ยวนี้เลย นี่ก็เร็วเข้ากินน้ำทนน้ำทนหิวน้ำไม่ได้อีกแล้วอีกแล้วนะจ้า เราเข้าใจจะอุ้ย dehydration เลยเหรอ อ๋อหมด hard เป็นอย่างนี้เลยเหรอวะ มันขึ้นเป็นอย่างนี้เลยเหรอโห แสดงว่ามันหิวน้ำเร็วขึ้นนะครับ โอ้ โอ้โห โอเค ตอนนี้มีปัญหาเรื่อง อะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เรื่องการเขย่าเขย่าเขย่าแล้วแผ่นดินไหวครับ ต้องเลือกระหว่างวิทยุกับไฟฉายว่าจะทำอะไรไม่พังนะ แน่นอนวิทยุครับผมดีนะที่เราเอาใช้หน้ากากหน้ากากก่อนอะ อ๋อ มันหิวน้ำเร็วอย่างนี้เลยเหรอวะ นั่นแสดงว่ามันต้องหิวข้าวเร็วขึ้นด้วยสิ ใช่ปะ โอ้ตายแล้ว <laughs> ไฟฉายพัง โอ้เพิ่งเคยเห็นไฟฉายพังครั้งแรก สวยฟรุ้งฟริ้งเลยทีเดียว แล้วเธอโอเคก็แผ่นดินไหวนะครับ รุนแรงมากครับ ก็เราต้องรีบหยิบวิทยุไว้ก่อนนะครับสำคัญกว่านะ ที่เหลือที่อยู่บนคือก็เก็บไม่ทันก็เลยตกไฟฉายก็เลยพังนะครับผม โอเคเบลลี่เจนก็สบายดี ทิมมี่ก็เช่นกัน ชีวิตก็คงลำบากสำหรับ โดเลสนะ แต่ก็ทนไว้ได้ต่อไปเทสก็ไม่เป็นปัญหาเรื่องอะไรนอกเท่าไหร่นะ โอเค ตอนนี้ก็ยังคงอันตรายต่อไปนะครับ ยังไม่ออกไปนะ อันนี้ก็คือวิทยุคือที่เราต้องการมันไม่มีสัญญาณ ไม่ต้องเปิดเลย เรารู้เปิดแล้วพังใช่เปล่า อย่าไปฟังมันไม่มีอยู่แล้ว เปิดพยายามเปิดก็ไม่มีทางได้ยินหรอก เพราะเขาเลิกจัดแล้ว โอเคปะ <laughs> เนอะโอเค พวกเรามั่นใจว่าเทคโนโลยีสมัยนี้ก็ ก็คงจะไม่ไม่มีปัญหาอะไรเท่าไหร่อย่าไปยุ่งกับการเปิดปิดมากเดี๋ยวมันพังนะครับ โอเคปะ ทุกคนยังโอเคดีหมดนะครับ อ่าฮะ ไม่มีใครเรียกร้องอาหารอะไรนะ ตอนนี้ปัญหาก็ยังคงน่าจะมีอยู่นะ ก็เลยยังไม่กล้าขึ้นไปไหน ไม่มีใครหิวข้าว โอเคดีมาก ต่อไปก็มีเรื่องหลายๆเรื่องที่ต้องทำที่ อยากทำนะครับ ในที่เล็กแห่งนี้ แล้วก็ไม่ใช่เหมาะที่เหมาะสำหรับเด็กนะครับ ก็ อดทนไว้แล้วกันนะ น่าจะขาดน้ำได้แหละ ผมเชื่อว่าขาดน้ำสี่วันเหมือนเดิมนะ ถึงจะขึ้นขึ้นว่า dehydration แบบว่าหิวน้ำมากๆก็ตาม ผมว่าอีกวันหนึ่งอดทนไว้ได้ ตอนนี้เท็ดกับแมรี่เจนหิวเร็วกว่าอีกสองคนนี้นะครับ ชัดเลย ชัดว่าหิวเร็วกว่า <laughs> โอเค เราเล่นเกมเงียบๆ โอเค แมรี่เจนก็เริ่ม diet นะครับ หิวข้าวนิดหน่อย หิวน้ำด้วย ทุกคนจะหิวน้ำนะครับ แล้วก็เท็ดจะหิวข้าวด้วย อ่ะฮะ เท็ดต้องการน้ำด้วย อีกวันหนึ่งได้อยู่แล้วนะ ยังคงเสี่ยงอยู่ผมว่า อันนี้พวกเราหลับไม่ลงเลยมีปัญหาการหลับนะครับ ใครเป็นไม่รู้ลองดูซิไม่ผมไม่ใช่ผมเห็นมาตอนนี้เพราะผมคิดว่า ไว้รอโอกาสที่เหมาะสมดีกว่านะ โอเคปะโอเค ก็มีสามคนนะครับที่เริ่มป่วยๆนิดหน่อย จากการที่เรา ไม่ให้ <laughs> โรงพยาบาล เป็นก็เป็นติ <laughs> ไม่สนใจไป เราจะรอให้ป่วยจริงๆค่อยใช้ นะโอเคปะทุกคนกินน้ำครับผม แล้วก็เท็ดกับแมรี่เจนกินข้าวกินซอสมะเขือเทศนะครับขยะอย่าแย้งหมดเลย พวกเรา ทิ้งอาหารไว้ก็เลยมีตัวบางอย่างโผล่มาเป็น <laughs> อีกแล้วเหรอ ถ้าเราฉีดอันนี้ฉีดไปยังเหลือขวานอยู่สู้ ศัตรูพอได้ เอาเถอะฉีดจัดการแมงแมงสาบดีกว่าครับแมงสาบมันทำให้คนป่วยง่ายมากๆ ปล่อยทิ้งไว้ไม่ได้ โอเค ตอนนี้ทิมมี่หายแล้ว เท็ดก็เหนื่อยหน่อยนิดหน่อยโดเลสก็แค่เหนื่อยกับหิว โอเค นี่ก็ให้กินดอยคำนะมันเธอหิวกันจังวะ เนี่ยบางทีมันหิวมันแปลกๆมากเลย โอเค เคลียร์เรื่องแมลงเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรคนหนึ่งก็จะเลยหิวหิวนิดหน่อย เรารู้ว่าเธอกินข้าวแล้ว เพราะฉะนั้นไปพรุ่งนี้ค่อยมาดูอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ก็โดเลสกับเท็ดก็ไปไม่ไหวแล้วนะ นะ ดูลาดเราสักครู่นะครับผม มีใครวันอาหารมากกว่าปกติไหมเอ่ย ไหนลองส่องๆดูซิ ก็พยายามที่จะรักษาสถานการณ์ใจเย็นอย่างนี้ไปต่อไปนะครับ ผมว่าจะความช่วยเหลือจะจะมาในไม่ช้า เมื่อกี้ได้ฟังวิทยุกันเลยเหรอ นะหิว เนี่ยมันจู่ๆมันก็หายหิวเฉยเลยแมรี่เจนคืออะไร คือมันคนหิวไม่มีเหตุผลนะ <laughs> อยากหิวก็หิวอะไรเงี้ย ขอดูหน่อยสิ แมรี่เจนเป็นไงบ้างแมรี่เจนตอนนี้ สบายดีทิมมี่ต้องกินบางอย่างโดเรสก็ต้องอยากกินบางอย่าง แค่อยากกินบางอย่างไม่ต้องกินหรอก บางทีหิวมันเป็นหิวแปลกๆเกินไปอ่ะ โอเค ตอนนี้มีบางอย่างอยู่ข้างใต้นี้ อีกฝั่งหนึ่งประตูมีบางอย่าง แต่เข้าไปดูดีไหม ไม่มีไฟฉายไฟฉายพังแล้ว ปืนก็ไม่ได้เอามา เพราะฉะนั้นก็ปล่อยประตูมันไปอย่างที่เป็นแล้วกันนะครับ เริ่มวาดรูปนู่นนี่นั่น โอเค Starvation ทิมมี่กับโดเลสหิวข้าวมาก นะ diet เกินไปแล้วไม่ไหว ต้องรีบรีบกินก่อน อ่ะกิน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 นะ ส่วน วันนี้หิวน้ำหิวน้ำหิวน้ำโอเคหิวน้ำมาค่อยกินพรุ่งนี้ครับทุกคนพร้อมกันนะ โอเค ตอนนี้ก็ยังเสี่ยงอยู่ใช่ปะวิทยุมีฟังไม่ฟังโอเคฟังนะครับ จะได้รู้ว่าข้างนอกโอเคไม่โอเคนะ กินน้อยคำแล้วก็อย่าลืมแปรงฟันก่อนนอนนะทุกทุกคน อ่ะยัง hungry อยู่โอเคขัดน้ำกันทุกคนนะครับ เพราะเธอนี่เป็นหิวอะไรกันนะขนาดนั้นเนี่ย โอเคตอนนี้เดี๋ยวสถานการณ์ตอนนี้เป็นไงบ้าง ตอนนี้ก็ ทานสมิธ อืมไม่ได้ให้วันที่เท่าไหร่ไม่ได้บอกว่า ข้างนอกปลอดภัยเท่าไหร่นะหน้ากากก็พังแล้วนี่นะ ไงดีไงดีไงดี ส่งออกไปดีไหม เอาฟูลควาย เอาฟูลควายเอาไซอาจจะปลอดภัยก็ได้ก้ำกึ่งนะส่งไปก็ได้ส่งไปเลยแล้วกันนะ แล้วก็ให้กินอีกให้กินได้เต็มที่เลยกันนะอาหารเรามีพอสมควรแล้วแหละ ให้เทมี่ออกไปข้างนอกเอาไปสู้อะไรเนี่ยลองเร่งคลื่นไปที่คลื่นฉุกเฉินดีไหมเหรอ อ่ะลองก็ลองวะดีเปล่าวะมันไม่กล้าเสี่ยงเท่าไหร่ผมกลัวแต่ว่ามันขึ้นชื่ออย่างนี้มันไม่ใช่ yes or no มันแต่ว่าน่าจะใช้กันได้ครับผม ถ้าขึ้นมาถูกหรือผิดอ่ะเสี่ยงกับวิทยุพัง ใช่ปะ แต่ซีขึ้นฉุกเฉินว่ายังไงบ้าง ก็สัญญาณอ่อนมากไม่รับรู้เท่าไหร่ <laughs> โอเค ผมว่าผมเดาถูกก็ต้องเกิดเรื่องนี้ขึ้นโอเคแมรี่เจนหิวเท็ดหิวผักกันหิวอีนี่หิวตลอดเวลาเลยว่ะคืออะไรทุกคนหิว หมดเลย <laughs> คืออะไรผมให้ กินแล้วนะไม่ใช่ไม่ให้กินนะ คือมันหิวแปลกแปลกแปลกมากมันหิวเพราะอะไรวะ ทิมมี่เอาไปเลยไม่ต้องหิวอีก <laughs> ให้กินแล้วพรุ่งนี้หิวเลยคืออะไรงงมากๆคือรู้ว่าช่วงนี้มันก็คงจะหิวง่ายแหละเพราะว่าทิ้งมาหลายวันถ้าตามคนปกติก็ต้องหิวแหละแต่ มันไวไปปะสำหรับเกมเนี้ย ตอนนี้อะไรเนี่ยโอ้ มีบางอย่างอยู่กำลังมาเป็นอะไรเนี่ย มีเกิดอาการ ไอเกิดขึ้นอากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตอนนี้ โอ้โอโอ้โอมีหนูเหรอ หนูก่อกวนมากมายไม่มีอุปกรณ์จัดการหนูแม้แต่อย่างเดียวตายแล้วจะป่วยไหมเนี่ยจะป่วยไหมเนี่ยลุ้นลุ้นมีใครหิวตายไหม ไม่มีใครสตาร์ฟนะครับแต่ผมให้กินเลยดีกว่า ส่วนน้ำเป็นพรุ่งนี้กันนะสิบห้าใช่ปะ เรา ไม่สนใจปัญหาดีกว่านั้นเรื่อง การระบายอากาศพวกนี้ไปโฟกัสปัญหาอื่นดีกว่านะ และอย่างที่คาดไว้เลยว่าสิ่งที่พวกเราเกิด การไออย่างบ้าคลั่งเกิดขึ้นเนี่ยมันมีปัญหาจากการหายใจนะ แต่คงจะดีในวันพรุ่งนี้แหละนะพวกเราก็ไม่รู้จะทำไงดีอ่ะแต่มีอย่างอื่นสำคัญกว่านะแล้วมันก็ไปแล้วตอนนี้ด้วยอ่าฮะก็คือถือว่าไม่จำเป็นต้องจัดการใช่ปะ ก็ดีแล้วแหละโอเคกินอาหารนะครับทุกคนในบ่นหิวนะ อันนี้ก็น่าเบื่อฟังเลยดีกว่านะโอเคฟังฟังบ่อยๆอย่าพังแล้วกันนะอย่าไปเร่งคลื่นมากนะพังนี่ซวยนะรู้ปะ โอเคดีไฮใช่ปะพวกเธอแต่ดีไฮแล้วโอเคเนี่ยมันกินแล้วมันก็ยังหิวอยู่อ่ะ ผมว่าประคับประคองได้แค่นี้เลยนะถ้าเกิดมันหิวขนาดนี้ โอเคพวกเราเอาวิทยุมาฟังเพลงเพลงเล่นอยู่ใช่ไหมไม่รู้ถ้าเกิดเล่นอยู่ก็คงได้ยินแล้วแหละไม่ต้องถามหรอก อ่ะดื่มน้ำอันนี้ข่าวดี มันกลับมาแล้วแมงสาบข่าวดีมาก โอ้โห ฉี่รอบเดียวไม่พอ ต้องมาอีกรอบ โอ้โห โอเคมันหายหิวแล้วเนี่ย หายหิวช้าคืออะไร ผมไม่เข้าใจ โอเค โอ้คุณพระช่วยมันมาแล้วครับแมงสาบ ทิมมี่กลับมาพร้อมสิ่งสำคัญด้วยนะ หนังสือสำคัญที่สุดแล้ว หนังสือกับยาฆ่าแมลงสักอย่างหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวเข้า ทิมมี่ ทิมมี่ไม่กลับมาเลยเหรอ ทิมมี่ไปไหนวะ ทิมมี่ก็ไม่ได้เสี่ยงอะไรขนาดนั้นไม่ใช่เหรอ เออแมรี่เจนเริ่มหิวแล้วครับผม โอเคเล่นเกมเงียบกัน ทิมมี่กลับมาดิทิมมี่ โอเค ตอนนี้รัฐบาลเริ่มบอกให้เตรียมตัวระบุตำแหน่งของตัวเองใช่ไหมล่ะ ใครมีมีอยู่ก็ต้องบอกว่าตำแหน่งของเราอยู่ที่ไหนกันแน่จากแผนที่ครับผมตามนั้น โอเค เกมเร็วเกมเร็วแมงสาบทำให้เราไม่สบายเนี่ย ทิมมี่ไม่กลับมาเลยเหรอทิมมี่ ทิมมี่ไปหลายวันจังเริ่มหิวน้ำหิวข้าวกันแล้ว รอให้ starving ก่อน <laughs> ค่อยกินนะกันนะ ทิมมี่ควรจะกลับมาได้แล้วนะ พวกเราเผชิญปัญหาที่แย่มากถ้าเกิดเขาไม่กลับมาแล้วเนี่ย โอ้ my god ไม่กลับมาได้ยังไงก็ไม่ได้เสี่ยงขนาดนั้นไม่ใช่เหรออู้ตายแล้ว ไม่กลับมาจริงว่ะ ไม่กลับมาจริงว่ะ ได้ไงอ่ะ ทำไมไม่กลับมา ผมไม่เข้าใจอ่ะไม่ได้เสี่ยงขนาดนั้นนี่หว่า เกิดอะไรขึ้นข้างนอกวะเนี่ยทำไมทิมมี่ไม่กลับมา ส่งมาให้เจนมันก็ได้ ทิมมี่ไม่กลับมาจริงเหรอ โอ้ ทุกคนเริ่มป่วยทันทีทันใดนั่นไง แมงสาบมาแล้วป่วยเลย มันยากมากนะสำหรับโหมด hard เนี่ย โลกกำลังจบแล้วใช่ไหมเนี่ยใครสนใจล่ะพวกเราก็ต้องเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ไปตามที่สมควรนะอะไรอย่างนี้ สู้ต่อไปสู้ต่อไปอะไรอย่างนี้ ทุกคนต้องการกล่องพยาบาลหมดเลย เอาน้ำไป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  มีใคร starvation ไหม ยังไม่มีนะ แล้วเออใครออกไปได้บ้างไหมออกไปได้หมดทุกคนนะครับ เราอยากให้มีคนที่สบายสบายอยู่สักคนหนึ่งไว้เดี๋ยวให้เทสรักษาแล้วกันนะ แล้วให้แมรี่เจนออกไปสู้ <laughs> ออกไปเอารังสีแมงแมงแมงมุมอะไรนี่แหละแมรี่เจน ร่างกายเธอแปลงร่างอันนี้เลย กลับมาด้วยนะ กลับมาด้วยนะเข็บปะ เราจะให้พ่ออยู่รอดนะครับแมรี่เจนไปข้างนอกโดเลสไม่ได้กินเลยพักนึงแล้ว มีใคร starving ไหมยังไม่มีใคร starving ไม่ต้องให้กิน โอเคนะ แล้วตอนนี้ก็แมลง แมง เรื่องแมงสาบยังคงโดดเด่นเหมือนเดิม แต่ทิมมี่ไม่ยอมเอาหนังสือกลับมา ไม่กลับมาด้วยซ้ำอ่ะได้ทำไงอ่ะ ปล่อยไปที่เป็นแล้วกันนะจ๊ะ อืมแมงสาบอย่าแยง โอเค ทุกคนแค่หิวธรรมดา เอาเป็นว่าให้กินเลยแล้วกันนะ เราจะไม่ทรมานพวกเธอมาก เราได้คาดหวังว่าจะมีใครเอาอาหารมาให้เราสักหน่อยแล้วกันนะ โอเค พวกเราก็กินอาหารเสร็จแล้ว มีใครเป็นคนเคาะประตูอยากแลกของกับกระสุนปืนเหรออยากได้กระสุนปืนมากกว่าแต่ไม่มีเอากระดาษมาเคาะไปก็ได้ แลกกับอะไรอ่ะ เฮ้ยหัวเราะอะไรวะ หัวเราะอะไรวะ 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 เราจะแลกการฮอตนะแต่ เขาสับสนมากอธิบายว่าอยากได้กระสุนปืนมากกว่าพวกเราพยายามที่จะเข้าใจมันนะแต่พวกเขาไม่สนใจเลยเขาเลยหยิบมันไปเฉยไอ้พวกบ้า โอ้เมื่อกี้เสียงหัวเราะเมื่อกี้คือมันขโมยไปเลยโอ้ แล้วก็ไม่บอกว่าไม่ได้ก็ไม่ได้ก็ไม่ปฏิเสธไปสิวะ เฮ้ยเราเด้อทำกันอย่างนี้ได้ยังไงฟาทีกแล้ว เท็ดเหนื่อยแล้วเท็ดเอาของพยาบาลไป โอ้ยโหดร้ายว่ะโอ้โหมีอะไรมาเนี่ยอะไรอ่ะ มีใครมาอีกหรือเปล่าเนี่ยไหนดูสิมีปัญหาอื่นนะครับในความมืดมิดมีบางอย่างกำลังจ้องมาที่เราโอ้ไม่รอดนะ จ้องมาเถอะแดกไหมเนี่ยยังไม่แดกนะ อุ้ยบ้าเฉยรักษาหายแล้วเป็นบ้าเฉยคืออะไร รักษาหายแล้วเป็นบ้าเฉยคืออะไร นี่มันยากมากแน่โหมด hard เนี่ย โอเคพวกเราตกในความพะวงในความกลัวที่อยู่ข้างหน้าเงานั่นคืออะไรกันแน่เหมือนเงาคนเลยอ่ะหรือเปล่าไม่แน่ใจเราเป็นบ้าไปแล้วในเช้าวันนี้ เฮ้ย คือประเด็นคือมันไม่กลับมา เขาไม่กลับมาทิมมี่ไม่กลับมาทุกอย่างเลยล่มสลายแล้วเนี่ยแมงสาบก็ยังคงมีปัญหาเหมือนเดิม แล้วจะทำไงวะ แล้วจะทำไงวะ ทำอะไรได้บ้างไหมเนี่ยไม่เห็นทำอะไรได้สักอย่างหนึ่งเลยแล้วผมเชื่อว่าแมนนี่เจคงไม่กลับมานะครับ กลับมาเถอะเปลี่ยนร่างกลับมาด้วยนะนั่นไงแมนนี่เจไม่กลับมาด้วย โดเลฟส่งตัวเลสออกไปครับผมอะไรเนี่ยมีสัญญาณให้ยิงปืนขึ้นฟ้าไม่มีปืน โอ้เริ่มเป็นบ้าเริ่มเริ่มไอเริ่มเริ่มไม่ไหวแล้วเริ่มไม่ไหวแล้ว เทสสบายดีทิมมี่ก็ดูโอเคดีเลย ตรงไหนที่เรียกว่าโอเค ตรงไหนวะ อ่ะส่งไปทีละคนทีละคนนะครับค่อยๆหายไปทีละคนจากชีวิตของ เท็ดนะครับเท็ดก็บอกว่าลูกชายไปแล้วลูกสาวไปแล้วเหลือคนบ้านนั่งเล่นกับตัวเองคนเดียว น่าเศร้าเหลือเกินเท็ดก็ได้แต่หวังว่าจะมีผู้เคยกลับมาแล้วก็เหลือน้ำอีกแค่นิดเดียวแมงสาบก็ยังคงรุมล้อมเท็ดอยู่เสมอ แต่เท็ดรักษาพยาบาลแล้วเท็ดไม่เป็นไรหรอกนะโอเคนะ เท็ดไม่เป็นไรหรอกเนาะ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  เนาะเป็นบ้าอยู่แล้วนะเท็ดเป็นบ้าอยู่แล้วเนี่ยครับผม เฮ้ยจัดการแมงสาบไม่ได้ <laughs> แมงสาบที่ตัวปัญหาเลยโอเคพวกเราจะหลับมีใครเคาะประตูบางอย่างตอนนี้นะ พวกชีวิตหรือเปล่าเนี่ยเปิดเลยครับไม่สนใจว่าเราไงก็สภาพนี้ก็คงไม่รอดแล้วแหละ ลองดูซิมีใครหรือเปล่าไม่มีใครครับผมชัวร์เป็นคนเล่นตลกครับผมหรือเปล่าหรือมีคนมาเอ้ามีคนมาเว้ยคนใจดีชุดแปลกๆโผล่มาเอาอาหารให้ด้วยขอบคุณมากครับผม thank you ดูสภาพเราสิดีใจมากดีใจจนยิ้มแก้มปีเลยฟันนี่ถึงกับยิ้มฟันข้างเดียวเลยนี่ก็ยิ้มเลยนะถุงเท้าก็ยิ้มด้วยนะจ๊ะหรือเปล่าน่ารักอะ แต่อาหารมาโอเคขอบคุณมากครับผมโอเคเรารอดชีวิตต่อไปเรื่อยๆดวงดีมากอุตส่าห์ ยังมีโอกาสที่จะได้อาหารเพิ่มไหมครับแต่ว่าทุกคนเป็นบ้าหายไปหมดแล้วเนี่ยเหลือคนเดียวเนี่ยตัวคนเดียวเนี่ย เท็ดก็สุขภาพดีไม่กังวลสิ่งใดครับผม สุขภาพดีแน่เหรอไม่ใช่แล้ว ดูไม่ดีเท่าไหร่นะเธอ เธอหิวไหมเธอหิวแล้วเราให้เธอกินเลยนะ เรามีอาหารเพียงพอสำหรับคนคนเดียวนะครับผม และแมงสาบก็ยังคงลุกเราลุกล้ำตัวเราอยู่ดี มาเกาะกินร่างกายของเราเปลี่ยนร่างเราให้ให้เป็นสีเขียวๆใช่ปะล่ะในเร็วๆนี้นั่นไงเขียวเลย ผู้ที่ทำขาดคำเขียวแล้วหิวแล้วหิวแล้วด้วยโอเคเอาอาหารไปกินนะกันนะจ๊ะ อันนี้ก็มีกลุ่มโจรอยู่แถวๆนี้พวกเราได้ยินกลุ่มโจรมาจากตัวโดเรสไปเละ ทุกคนที่ออกไปในนี้เละเรียบร้อยแล้วครับผม เรียบร้อยแล้วไม่เหลือซากแล้ว ก็เหลือเท็ดคนเดียวที่ออกไปข้างนอกได้ไว้ก่อนโอเค ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น ที่จะมีโอกาสที่จะเพิ่มอาหารมากขึ้น โดยการเล่นการ์ดลองพนันกันดูไหมสองกระป๋องพนันเล่นไปเถอะ แล้วก็พนันกับคนบ้าครับอ่ะเล่นกันเล่นกันเล่นกันเอามีการ์ดด้วยอ้าวอ้าวพนันกันโอ้ได้อาหารเพิ่มดิยังอุตส่าห์ชนะพนันอีกนะ ชนะด้วยฮ่าสาวน้อยโชคดีมากเลยพวกเราชนะเกมด้วยสงครามครั้งนี้อะไรอย่างนี้ happy มากได้อาหารเพิ่มสองนะครับผม อาหารแชร์กับใครล่ะ เราแชร์ใครได้ดูสภาพเราตอนนี้สิอยู่เป็นวันๆนั่นน่ะยังอุตส่าห์จะออกไปข้างนอกได้ด้วยโอเค การคนคนนึงไปคุยด้วยเอาคุยไปเถอะ คุยกับคนบ้ากลับมาไหมเนี่ย กลับมาหรือเปล่าเนี่ย กลับมาด้วยยังอุตส่าห์กลับมาด้วยนะเธอ เออยังรอดอยู่นะครับยังเป็นบ้าแต่ก็ยังสื่อสารกับคนอื่นรู้เรื่องนะแล้วไม่กินน้ำอ่ะ เดี๋ยวโอเคพวกเราก็ไปไป meeting กันหาก็ตอบคำถามไม่ได้มากเท่าไหร่นะครับ สู้ไหวป่ะพ่อสู้ไหวนะ ไม่ต้องไปไหนใจเย็นแมงสาบ แมงสาบเริ่มก่อกวนเราอย่างรุนแรงครับผม ใจเย็นสิเธออาหารเราเยอะแยะมากมายจะไปไหนทำไม อาหารเราเยอะแยะเลยกินทุกวันก็ได้เอาจริงๆนะ ปัญหาเราอย่างเดียวคือแมงสาบครับผมที่ก่อกินร่างกายของเราต่อไป เอาอันนี้หิวอะไรป่ะไม่หิวก็ให้กินอ่ะเราจะให้เธอ well fed ครับผม นี่ไม่ใช่เกม This War นะเนี่ยอะไรมีแลกของด้วยแลกน้ำได้ปะแลกไพ่มันแลกได้กับอาหาร เอาทำไมทุบเยอะแยะเยอะไปแล้วไม่ให้ไม่แลกไม่แลกไม่แลกไม่ต้องผิดหวังนะจ๊ะดูหน้าเราก่อนดูหน้าเราก่อน เราผิดหวังที่เธอไม่แลกน้ำให้นะรู้ป่ะ เท็ดบอกอยู่คนเดียวลำพังวาวีเหลือเกิน เซลแมนก็ friendly ดีนะเขาไม่ว่าอะไรที่พวกเราไม่ไม่แลกเปลี่ยนของอะไรอย่างนี้แต่ดีจังเลยต้องเธอ สภาพเราตอนนี้ไม่ต้องใจดีกับเราก็ได้นะแต่การเราจบเลยก็ได้นะผมอยากเจอคนมาบุกอะ ฆ่าเราเลยเถอะเราเหลือคนเดียวแล้วอยากเจออีเวนต์ใหม่อะไรอย่างนี้ คือแบบว่าอาหารมันเยอะมากแต่คนเหลือคนเดียว น้ำก็เหลือพอสมควรจะแบบกินได้อีกนานอ่ะ หิวน้ำเหรอกินเลย ไม่ไม่ต้องถ่วงเวลามากครับผม โอเคแมงสาบอีกแล้วปัญหาแมงสาบเยอะเหลือเกิน ตายยังหัวเราะหัวเราะไอไอไอเริ่มไม่สบายเอาเริ่มฉีกแผนที่ทิ้ง แล้วรอยม้ามากินนี่ไปไหนอ่ะฉีกทิ้งแล้วไม่ทิ้งรอยม้าไว้เหรอเธอ เท็ดก็เริ่มบ้าขึ้นบ้าขึ้นทุกวันเช้านี้ก็เริ่มจะหาหนังสือพิมพ์อ่านอะไรอย่างนี้บ้าๆบอๆก็เลยฉีกแผนที่ทิ้งไปทำนองนั้นนะครับ ชีวิตเอาชีวิตเผลอไปฉีกแผนที่ทิ้งอย่างผิดพลาดแล้วแถมลบตำแหน่งที่เราสับ mark ไว้ด้วย ดีมากเธอ ดีเหลือเกิน Sick crazy fatigue ทุกอย่างที่ขวางหน้า โอเค what the อะไรเนี่ย พวกเรารู้สึกว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นมีเสียงบางอย่างข้างใต้นี้หลับไม่ลงเลยต้องจัดการกับมันหน่อยแล้วมา ถือขวานมาจัดการกับมันหน่อยตัวอะไรหรือเปล่าตัวอะไรหรือเปล่ายังคงรอดต่อไปขวานไม่พังนะครับผม เอาเจอตัวอะไรป่ะเนี่ยเมื่อกี้นี้ <laughs> ได้แผนที่กลับมาเมื่อกี้นี้ พวกเราเจอถ้ำโจรสลัดวอใต้บ้านของพวกเราด้วยแต่เป็นด้วยสมบัติมากมายแต่แย่หน่อยที่ตอนนี้เอาไปได้แต่แผนที่เท่านั้นนะจ๊ะแต่ที่แผนที่ลอย mark แผนที่ก็หายไป <laughs> เอาเอามีเหรอ mark เดี๋ยวนะ ทำไมเรา mark ได้หลายจุดวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันมีอะไรปะเนี่ยจุด mark เนี่ยถ้าเกิดเรา mark จุดอื่นจะมีอะไรแปลกๆวะ เอ๊ะเพิ่งรู้ว่ามัน mark จุดได้นะ แล้วกูอยู่ไหนเนี่ย <laughs> แล้วกูอยู่ไหนยังไม่รู้ เอาเป็นว่าเราจะ หิวปะไม่หิวอีก อาหารมีแต่มีห้าหกกระป๋อง กินไปเถอะเรารู้ว่าเธอ well fed ดีโอเคปะ นะมีแลกเปลี่ยนของกันแล้ววิทยุโอ้โห คิดได้ไงแลกวิทยุครับกับน้ำ เอ้ยน้ำเนี่ยเราอยู่ได้คนเดียวอีกสิบกว่าวันไม่ต้องแลก <laughs> ไม่ต้องแลกเลยไม่ต้องเลยอย่าผิดหวังนะอย่าผิดหวังนะใจเย็นๆใจเย็นใจเย็นๆเราอยู่ได้เราอยู่ได้ อยากได้อยากได้หนังสือมากกว่ามีหนังสือให้เราไหม เราต้องการหนังสือมากเลยเนี่ยรู้เปล่าโอเคเราไม่แลกดีกว่านะบางทีเธออาจจะกลับมาอีกครั้งก็ได้นะ ไปไหนอ่ะแมงสาบอยู่แล้วแมงสาบตลอดเวลาครับผมอย่าเพิ่งตายเพราะแมงสาบนะได้โปรดเถอะอย่าเพิ่งตายเพราะแมงสาบนะ อยากสู้ต่อไปเดดี้ถึงแม้แมงสาบจะมีอยู่ก็ตามอะไรอย่างเงี้ย โอเคแมงสาบเป็นเพื่อนร่วมห้องของเราแล้วตอนนี้น่ารังเกียจน่าน่ารำคาญมากแต่ก็ คงไม่สิ่งไม่ใช่ไม่ใช่ถึงแย่ที่สุดตอนนี้หรอกนะจ๊ะที่เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เราคงต้องเก็บค่าเช่าพวกเขาในเร็วนี้แหละนะจ๊ะอะไรทำนองนั้นนะครับ เอาน้ำไปหิวข้าวไหมหิวข้าวกินเลยนะ คงไม่หิวอ่ะเราให้เพิ่งให้กินตอนคำสองวันก่อนอะไรอย่างเงี้ยเอง นะอาหารเยอะเหลือเกินนะมันต่อไปยังคงรอดชีวิตต่อไปใช่ไหมมีความสุขใช่ไหมพวกเธอ ยังไม่จบไว้ยังสู้ต่อไปได้ไว้แปลกแฮะ เธอก็ยังคงสู้ต่อไปแม้แม้อยู่เดียวดายก็ตามนะครับผมโอเค ตอนนี้ก็ไม่พบเจอกับแสงแดดมานานแค่ไหนแล้วเนี่ยเศร้าเหลือเกินอะ อะไรเนี่ยมีเสียงริ่งริ่ง อืม อะไรเนี่ยพวกเราคิดว่าได้ยินเสียงโทรศัพท์สัญญาณโทรศัพท์สักสักแห่งหนึ่งนะเนี่ย มันมีใครโทรมาหาเราหรือเปล่าเนี่ยข้างนอกอ่ะน่าจะเป็นตรงส่วนของตู้โทรศัพท์ข้างนอกนะที่อยู่ตรง ตรงถนนน่ะจะไปรับไหมเนี่ยรับไปเถอะ <laughs> อีเวนต์ใหม่รับไปเถอะอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นต่อไปครับ โอ้รับได้ด้วยกลับมาได้ด้วย ไหนมีใครว่าไงบ้าง <laughs> ซุปเรียงรายเชียว พวกเรา พวกเราไปถึงจุดที่เป็นจุดตู้โทรศัพท์โดยที่ไม่คาดคิดว่าจะรอดนะจ๊ะแล้วแล้วก็รับโทรศัพท์ทันที เราตื่นเต้นกับเสียงที่พวกเขาพูดแต่อีกสายหนึ่งด้วยนะน่าสนใจมากเลยที่พวกเราได้รู้ข่าวว่ามีอะไร Pre record sale message for cat มีขายก็อาหารกระป๋องด้วยเทสปลอดภัยกับไม้ปลอดภัยนะ ขายอาหารกระป๋องคือยังไงเดี๋ยว เอาขายไปได้ไหมเนี่ยมีกระป๋องตั้งห้ากระป๋องเนี่ยเอาไปขายได้ไหมเนี่ย ขายเลยรีบขายกันไปแลกอย่างอื่นเลยอะ แลกยาได้ไหมเนี่ยอะไรเงี้ย เอออยากรู้ว่า ขายที่ว่า <laughs> แมงสาบอยู่แล้ว ปัญหาแมงสาบนี่ไม่เลิกเลยครับผมผมก็ตายแน่ๆเร็วๆนี้ต้องตายเพราะแมงสาบแน่ๆ อยู่กับมันมากๆเนี่ยตายแน่ๆแต่ตายเมื่อไหร่ไม่รู้ เออเวลาทำเราอยู่กับแมงสาบยังคงดำเนินต่อไปนะครับผมแมงสาบกับกับเทสสองคน อาจจะมากกว่าสองก็ได้ เออคงเฝ้ารอต่อไปผมจะไม่เสี่ยงออกไปข้างนอกแล้วกันนะ ผมอยากรู้ว่าทนได้นานแค่ไหนกับแมงสาบเนี่ย อยู่ไปก็ชินนะเธอรู้ฉันรู้ว่าต้องชินแน่ๆเคปะ ว่าเราก็ดูแลตัวเองกันได้นะจ๊ะพวกเราไหน แล้วคนเดียวไม่ใช่เหรอวันนี้ก็กินน้ำนะครับผมโอเค ตอนนี้ยังคงรอดต่อไปก็นึกถึงคนนี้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 ไปเรื่อยๆครับผมรีบผ่านไปดีกว่า อดทนไว้เทสอดทนไว้สี่ห้าวันอดทนไว้อยู่น้ำใช่ป่ะเทส โอเคอยู่น้ำนะครับเทส โอเคไม่มีรูปภาพหลงเหลืออยู่ไม่มีอะไรเลยที่รำลึกถึงโลกใบนี้ได้ต่อไปนะครับจำไม่ได้แล้วว่าใครเป็นใครทำนองนั้น ก็นะเขาต้องการงีบปะเนี่ยนี่อันฟอนนะ ก็ทำเต็มที่ถ้าเกิดไปได้นะครับผม ไปก็ตายดีแหละ แล้วรอ รอดวงว่าวิทยุจะมาเรียกเราไปเมื่อไหร่ดีกว่านะ ส่วนเรื่องแมงสาบนั้นจัดการไม่ได้จริงๆอ่ะ รังเกียจต่อไปเถอะหิวเหรอหิวเอาไปเลย อาหารกระป๋องเยอะเยอะกินจนแบบอ้วน ฉุได้เลยกินทุกวันเลยแล้วกันนะตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ผมว่าคงไม่รอดเหลือน้ำแค่นั้นแหละไม่รอดแล้วล่ะ อ่ะกินทุกวันเลยนะครับเอาจบแล้วเหรอตายห่าแล้วโถ ดูหางกระป๋องสิเหลือเรียงรายตั้งเยอะแยะตายทำไม ตอนนี้น่าเศร้าเหลือเกินอ่ะพวกเรารู้ว่าวันใหม่กำลังจะมาถึงถึงแม้จะเป็นวันใหม่ที่ไม่ดีก็ตามเถอะนะเท็ดป่วยเหลือเกินจากอาการโดนแมงสาบเกาะกินร่างกายครับอยู่ได้แค่สี่เจ็ดวันนั้นตามนั้นนะ อุตส่าห์จัดการแมงสาบในวันที่สองแล้วมันกลับมาอีก มันกลับมาอีกผมจะรู้ได้ไงมันจะกลับมาอีกแล้ว ใช้เวทีเดียวมันก็ คือแมงสาบมันโหดร้ายมาก นะก็สรุปก็คือเราตายนะครับในวันที่สี่สิบเจ็ดนะน่าเศร้าเหลือเกิน หายากจริงนะครับ ยากจริงๆเลย โอเคครับก็จบไปกับในส่วนของ hard ในครั้งแรกนะดูซิว่าจะมีคนอยากให้เล่นต่อไหม อ่ะก็เราจะลองพยายามอีกสักนิดแล้วกันนะครับถ้าเกิดมีเวลานะ อันนี้ก็มีหลายๆเกมนะครับอาจจะเริ่มอัพเกมนี้ช้าลงกว่าปกติแล้วนะไม่อัพต่อเนื่องเหมือนที่ผ่านมานะครับ แค่นั้นก็สำหรับเกมนี้หกสิบวินาทีจบแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับโอเคนะ see you next time ไปแล้วบ๊ายบาย